ด้วยการที่มหาวิทยาลัยพะเยา มีการปรับภูมิทัศน์ใหม่ จึงมีการปรับปรุงจุดรอรถเมล์ของนิสิตมหาวิทยาลัยพะเยา เพื่อจะรองรับกับการเพิ่มขึ้นของจักรยานยนต์ และลดการเกิดอุบัติเหตุขึ้นในอนาคต
นี้การเปลี่ยนแปลงในเรื่องของที่จอดรถ ที่พักคอยผู้โดยสารเนี่ยมันก็เป็นส่วนหนึ่งที่จะต้องมีการปรับปรุงภูมิทัศน์ว่า เราจะทำยังไงนะครับให้เกิดความปลอดภัยกับ ผู้ที่จะขึ้นรถโดยสาร อันนี้อันนี้เป็นประเด็นหลักที่ที่กำลังมองกันอยู่เนี่ยว่าก็เลยมีโครงการป้องกันอุบัติเหตุขึ้นมานะครับ ในในในส่วนเนี้ยที่ว่าย้ายที่จอดรถพักคอยผู้โดยสารขึ้นมาเนี่ย เพื่อให้นิสิตเนี่ยเดินมามาขึ้นรถตรงบริเวณด้านหลังโรงเรียนแต่ถ้าขึ้นบริเวณที่เดิมเนี่ยในอนาคตข้างหน้าเนี่ย ที่จอดรถจักรยานยนต์จะไม่เพียงพอนะครับซึ่งนิสิตก็ในกลุ่มต่างๆก็ได้ร้องเรียนมามาถึงท่านอธิการบดี ทีนี้ท่านอธิการบดีก็ได้ไปมอบให้กองกองอาคารสถานที่เนี่ยได้ไปสำรวจดูแลได้สำรวจว่ามันมีเพียงพอหรือไม่อย่างไรที่จะรองรับอนาคต การปรับปรุงภูมิทัศน์นี่มันมีขึ้นอยู่กับหลายๆปัจจัยนะครับว่า จำนวนนักศึกษาที่จะเข้ามาในแต่ละปี และเราก็ประมาณการว่าจำนวนนิสิตที่เข้ามาเนี่ยมีจักรยานยนต์ใช้เท่าไหร่ พื้นที่เดิมที่มีอยู่เนี่ยจะไม่เพียงพอนะครับ พอไม่เพียงพอเนี่ยมันก็ต้องขยับขยาย เพราะนั้นเราจะเอาบริเวณที่จอดรถจักรยานยนต์ที่รถเมล์ปัจจุบันเนี่ยให้เป็นสถานที่จอดรถจักรยานยนต์ทั้งหมด โดยมหาวิทยาลัยก็จัดงบประมาณที่จะไปปรับปรุงนะครับให้มีหลังคาให้มีช่องจอดนะครับให้ให้รองรับได้มากที่สุดเท่าที่จะมากได้ก็ตั้งไว้ประมาณ ห้าพัน คันในในส่วนของ ความปลอดภัยก็อีกอันหนึ่งก็คือว่ากรณีถ้ารถหนักรถใหญ่เนี่ยวิ่งไปรับโดยที่จะลงวงเวียนเนี่ย มันก็จะอันตรายนะครับหลังจากที่เคยเกิดอุบัติเหตุเมื่อเดือนกุมภาพันธ์เนี่ย ก็มีปัญหาก็คือว่ารถลงเนินไปแล้วไปพุ่งชนหน้ามอนะครับ อันนี้เราก็พยายามจะ พยายามจะให้ ให้ รถไม่ไม่ลงไปที่หน้ามอก็จะให้หมุนกันตรงบริเวณนั้นนะครับ ก็คือจะปลอดภัยในเรื่องของการขนส่งด้วยนะครับ ทีนี้ทีนี้ พอพอเกิดความปลอดภัยแล้วเนี่ย มันอาจจะไม่สะดวกกับนิสิต นะครับก็ต้องต้องอยากจะฝากประชาสัมพันธ์ให้นิสิตช่วยให้เป็นสื่อกลางในการประชาสัมพันธ์สมาคมหรือนิสิตที่อยู่ ที่ที่อยู่ในมหาวิทยาลัยพะเยาเนี่ยให้ให้เข้าใจว่าที่ทำไปก็เพราะเรื่องของการป้องกันอุบัติเหตุนะครับในเรื่องของการรถโดยสารนะครับ
ได้มีการร้องเรียนจากนิสิตเกี่ยวกับการสร้างจุดจอดรถเมล์แห่งใหม่ ทำให้เกิดความไม่สะดวกสบาย และทำให้การเดินทางล่าช้า
ผมว่าไม่ดีนะไม่ไม่ปลอดภัยด้วยแบบ ต้องเดินข้ามถนนเงี้ยแล้วก็ รถก็วนเหมือนเดิมไม่เห็นเปลี่ยนแปลงอะไรเลยแล้วก็ เมื่อยก็เมื่อยเดินไกลกว่าเดิมอีก
กลัวอย่างเดียวแหละค่ะ กลัวมันจะเกิดอันตราย เพราะว่าทางข้ามมันก็รู้สึกว่ายังไม่มีทางเดินข้ามที่มันแน่นอน อาจจะต้อง การจราจรอาจจะเกิดความวุ่นวายได้ ก็อยากให้มันเปลี่ยนไปในรูปแบบที่ดีขึ้น อาจจะคิดว่าทางมหาลัยอาจจะมีทางออกที่ดีกว่าเนี้ยค่ะ
ถึงอย่างไรก็ตาม การสร้างจุดจอดรถเมล์แห่งใหม่ จะทำให้เกิดความไม่สะดวกสบายต่อนิสิต แต่ทางมหาวิทยาลัยก็ได้คำนึงถึงความปลอดภัยของตัวนิสิตและบุคลากรของมหาวิทยาลัยพะเยาเอง การพยายามของมหาวิทยาลัยในครั้งนี้จะเป็นอย่างไรต่อไปในอนาคต คงต้องติดตามต่อไป สำนักข่าว Correct News รายงาน